สวัสดีทุกคนนะครับก็เราคงยังอยู่กับข่าวที่มาแรงมากๆเลยนะครับในโลกมวยปล้ำในตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการช็อกวงการเลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือการที่ Sasha Banks และ Naomi วางแชมป์แท็กทีมและ walk out ออกไประหว่างที่รายการ Raw กำลังถ่ายทอดสดนะครับก็ยังคงมีวงในออกมาเผยเรื่อยๆนะครับว่าทำไม Sasha Banks ถึงได้ออกจาก WWE ไปนะครับพร้อมเอา Naomi ไปด้วยนะฮะจริงๆแล้วอะไรที่ทำให้สองคนนี้ยอมคว่ำบาตรกับ WWE โดยทั้ง WWE นะครับก็ประกาศว่าพวกเธอเนี่ยไม่ professional ซะเลยนะฮะไม่มืออาชีพนะครับและ WWE นะครับเดิมทีรายงานว่ามีนักมวยปล้ำหลายคนมากที่ไม่พอใจทั้งคู่นะครับแต่ล่าสุดเหมือนมีหลายคนแล้วนะครับที่เริ่มเห็นใจของพวกเธอในโลกโซเชียลนะครับโดยบางคนนะครับก็บอกว่าสมาคมเองนั้นก็ทำไม่ถูกเช่นเดียวกันครับเพราะเป็นการสร้างความเกลียดชังให้หลายๆคนนะครับทำให้ Sasha Banks และ Naomi ดูไม่ดีนะฮะแม้หลายคนจะเห็นใจพวกเธอนะครับแต่ว่าคนที่ไม่พอใจเธอมากๆเลยนั่นก็คือกลุ่มผู้บริหาร WWE นั่นเองนะครับโดย WrestleVotes นะครับได้รายงานว่าพวกเขามองว่าเธอนั้นนะครับไร้ซึ่งความรับผิดชอบและล่าสุดก็โดนถอดเอ่อสินค้าออกไปจากทางเว็บ WWE Shop แล้วด้วยนะครับ ดับเบิลยู โอ เอ็น นะครับได้แฉว่า Sasha Banks เองนั้นก็โกรธกับสมาคมหลายเรื่องมากนะครับตั้งแต่ศึก WrestleMania ที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะเดิมทีนะครับมีรายงานว่าแมตช์ชิงแชมป์หญิงของ SmackDown นะครับจะเป็น Sasha Banks เจอกับ Charlotte Flair นะครับแต่ตัว Vince McMahon เองเนี่ยไม่เอานะฮะเพราะมองว่า Sasha Banks กับ Charlotte Flair นี่เจอกันบ่อยเกินไปนะครับก็เลยให้ Ronda Rousey มาชิงแชมป์แทนโดย Sasha Banks กับ Ronda Rousey เนี่ยก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะ Sasha Banks เนี่ยมองว่ารอนด้านั้นนะฮะมีดีแค่เป็นนักมวยนะครับกลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบง่ายๆครับก็คือมีเส้นนั่นแหละฮะเหตุผลของ Sasha Banks นะครับนอกจากตัวเองจะไม่ได้รับโอกาสให้ปล้ำชิงแชมป์หญิง SmackDown กับ Charlotte Flair อีกครั้งนั้นนะฮะและ Sasha Banks ยังมองว่าไอเดียรอนด้ากับชาร์ลอตมันเป็นอะไรที่ไม่เข้าท่าเลยฮะแต่ WWE ก็ไม่สนใจเธอครับก็ยังสร้างแมตช์นี้อยู่ดีฮะโดยทั้งคู่นะครับถูกวางตัวเอาไว้ว่าจะเป็นคู่ชิงแชมป์หญิง SmackDown ในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ โดย Ronda Rousey นะครับจะชนะการปล้ำ Royal Rumble หญิง แน่นอนว่าแม้แฟนๆ WWE จะยินดีกับชัยชนะครั้งนี้นะครับ แต่ Ronda เนี่ย perform ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เธออาจจะมีการปล้ำช้าลงนะครับแม้แต่การปล้ำของเธอจะยังดีอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้ทำให้เหมาะสมจะเป็นคู่เอกแบบนั้นนะฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นเหตุผลของ Sasha Banks นะครับ นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลก็ได้นะครับที่ Sasha Banks ได้คว่ำบาตรกับ WWE นะครับ เพราะมีหลายๆคนนะครับที่ควรได้รับโอกาสนี้มากกว่ารอนด้าราวซี่นะครับ เป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำมาทั้งปีนะครับ เป็นนักมวยปล้ำแบบ professional เลยนั่นก็คือชอซี่อาริยาไซอาลี ทิเกนน็อกและโทนี่สตรอมนะครับ แต่หลายปีผ่านมานั้นนะครับ WWE เนี่ยมัวแต่ทำอะไรไร้สาระนะฮะ ไม่มีความหมายยึดติดกับ star เก่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิต้า ทริสตาตัสหรือแม้กระทั่งเบฟฟินิกเองนะฮะที่กลับมาปล้ำนะครับ แถมยังมีเรื่องที่ให้นักมวยปล้ำหญิงใส่ชุดโชว์นมโชว์ตูดนะฮะ แถมยังปลดนักมวยปล้ำออกไปเป็นจำนวนมากบ้างนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับเธอต้องมาเจอกับรอนด้าราวซี่นะครับที่พื้นฐานมวยปล้ำไม่ดีเลยนะฮะกลับไปได้แค่คู่เอกชิงแชมป์โลกนะฮะและได้แชมป์หญิง SmackDown อีกด้วยนะครับแถมยังมีโอกาสสูงที่รอนด้าราวซี่จะครองแชมป์หญิง SmackDown ข้ามปีนะฮะ WWE เองก็กังวลนะฮะว่ารอนด้าจะรับกระแสไหวหรือไม่นะครับหลังจากที่มีข่าวว่าเธอจะครองแชมป์ยาวไปถึง WrestleMania ปีหน้าเพื่อไปเจอกับเบกกี้ลินช์นะฮะแม้หลายฝ่ายจะยังกังวลเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะ SmackDown ที่ผ่านๆมาก็มีแอบมีเสียงโห่นะครับใส่รอนด้าราวซี่ด้วยดูเหมือนว่าปัญหาหลังฉากมากมายนะครับที่ทำให้ Sasha Banks จำเป็นต้อง walk out ออกไปเพราะ Sasha Banks อาจจะทนไม่ไหวนะฮะ นักมวยปล้ำได้หลายคนนะครับที่ทำงานมาตลอดทั้งปีนะครับควรได้รับอะไรมากกว่านี้นะครับแต่แค่เพราะรอนด้าราวซี่นะครับเป็นคนดังนะฮะเป็นนักกีฬาชื่อดังเคยเป็นอดีตแชมป์ ยู เอฟ ซี แล้วพอเข้ามา WWE ก็เลยกลายเป็นตัวทำเงินนะฮะซึ่ง Sasha Banks มองว่า พื้นฐานมวยปล้ำของรอนด้าราวซี่การปล้ำของรอนด้าราวซี่มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะมันยังไม่ smooth มันยังไม่ค่อยโอเคตามที่มันควรจะเป็นนะครับอันนี้น่าจะความคิดของ Sasha Banks นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตอันใกล้นะครับทั้งตัวของ Sasha Banks และ Naomi รวมถึงสมาคม WWE ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงแชมป์แท็กทีมที่พวกเธอได้วางลงในออฟฟิศของจอห์นลอเรนติสนะครับก็รอดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แชมป์แท็กทีมคู่ใหม่จะเป็นใครนะฮะก็ตอนนี้ทีมมันไม่ค่อยเยอะอ่ะมันมีไม่กี่ทีมนะสำหรับทีมของฝั่งหญิงอ่ะก็น่าจะจับยัดใครมาเพิ่มแน่นอนฮะ WWE ตามสไตล์ครับชอบเอานักมวยปล้ำที่ไม่ใช่ทีมกันเนี่ย เอามาจับคู่กันนะครับ